ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เป็นข่าวด่วนนะครับศบคเขาได้มีการ ประชุมกันนะครับและก็ได้มีมติในเรื่องของการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ปรับกลุ่มโซนสีใหม่นะครับเริ่ม 16 ตุลาคม 64 นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองมาดูนะครับว่าจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยเขาปรับไปอยู่ในโซนสีใดแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการปรับมาตรการในการผ่อนคลายมาตรการกิจกรรมต่างๆในทุกพื้นที่นะครับ ในรายละเอียดนะครับศบคเนี่ยเขาได้มีการประชุมกันนะครับแล้วก็เริ่ม ใช้มาตรการและปรับระดับ พื้นที่ควบคุมเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 16 ตุลาคมนะครับโดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มนะครับ จาก 29 จังหวัดเนี่ยปรับเป็นเหลือเพียง 23 จังหวัดนะครับประกอบไปด้วยกรุงเทพกาญจนบุรีจันทบุรีชลฉะเชิงเทราตากนครปฐมนครนายกนครศรีธรรมราชนราธิวาสนนทบุรีปทุมธานีปราจีนบุรีปัตตานีพระนครศรีอยุธยายะลาระยองราชบุรีสงขลาสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระบุรี ใน 23 จังหวัดนี้นะครับยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ ต่อมาพื้นที่ควบคุมสูงสุด 37 จังหวัดเนี่ย ปรับเป็น 30 จังหวัดนะครับก็ได้แก่กาฬสินธุ์ขอนแก่น ชัยนาทชัยภูมิชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ตรังตราดนครราชสีมา นครสวรรค์ประจวบพัทลุงพิจิตรพิษณุโลกเพชรบุรีมหาสารคามระนองลพบุรีศรีสะเกษสตูลสระแก้วสิงห์บุรีสุพรรณบุรีสุราษฎร์ธานีสุรินทร์อ่างทองอุดรธานีอุบลราชธานีเพชรบูรณ์นะครับใน30จังหวัดนี้ปรับ ลดระดับปรับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับเป็นโซนสีแดงนะครับต่อมาเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับ11จังหวัดเป็น24จังหวัดนะครับปรับเปลี่ยนเป็น24จังหวัดประกอบไปด้วยกระบี่กำแพงเพชรนครพนมน่านบึงกาฬบุรีรัมย์พะเยาพังงาแพร่ภูเก็ตมุกดาหารแม่ฮ่องสอนยโสธรร้อยเอ็ดลำปางลำพูนเลยสกลนครสุโขทัยหนองคายหนองบัวลำพูอุตรดิตถ์อุทัยธานีอำนาจเจริญนะครับนี่คือการปรับระดับพื้นที่ใหม่นะครับเริ่ม ใช้นะครับ16 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูการ ผ่อนคลายมาตรการนะครับการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับก็คือลดเวลาห้ามออกนอกเคหสถานก็คือการเคอร์ฟิวเนี่ยนะครับ ปรับเป็นเวลา 23 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาอย่างน้อย 15 วันนะครับ ต่อมานะครับห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า 50 คน ศูนย์การค้าโรงภาพยนตร์โรงละครเปิดได้ถึงเวลา 22 นาฬิการ้านอาหารที่ไม่มีแอร์นั่งได้ 75% มีแอร์ นั่งได้ 50% และเปิดได้ถึงเวลา 22 นาฬิกาแต่ยังงดจำหน่ายและดื่มสุราในร้านอยู่นะครับร้านสะดวกซื้อตลาดสดตลาดนัดเปิดได้ถึง 22 นาฬิการ้านเสริมสวยสถานเสริมความงามเปิดได้ถึง 22 นาฬิกายกเว้นบริการอบไอน้ำสถานที่เล่นกีฬาเปิดได้ถึง 22 นาฬิกานะครับสำหรับ ในร่มเนี่ยห้ามมีผู้ชม กลางแจ้งมีผู้ชมได้ไม่เกิน 25% นะครับถ้าเป็นเรื่องของการเล่นกีฬา สำหรับสถานดูแลผู้สูงอายุเปิดดำเนินการแบบ รับไปและกลับได้นะครับนี่เป็น มติที่ประชุมศบคนะครับ ที่มีการผ่อนคลายมาตรการนะครับและปรับโซนสีใหม่เริ่มใช้ตั้งแต่ 16 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็จะไปออกประกาศในแต่ละจังหวัดนะครับเกี่ยว ตามมาตรการนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอาจจะไปดูในประกาศของแต่ละจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขามีการประกาศมาตรการเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้อย่างไรหรือไม่นะครับนี่เป็นในการประชุมศบคล่าสุดนะครับเริ่มใช้ 16 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปนะครับ